สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ นุ่น วรนุชควงแขนต๊อดปิติทำบุญทอดกฐิน ยอดรวมเกือบ สี่ ล้านบาท ถึงแม้จะไม่ค่อยมีมุมหวานๆออกมาให้เห็นบ่อยเท่าไหร่ แต่พอมีภาพคู่ออกมาทีก็ทำเอาแฟนๆ ต่างยิ้มแก้มปริไปตามๆกันสำหรับคู่รักนางเอกสาว นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดีกับสามีหนุ่ม ต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี ล่าสุดนุ่น วรนุชก็ได้เผยภาพคู่ในขณะที่ควงแขนต๊อดปิติไปทำบุญทอดกฐิน ด้วยใบหน้าที่อิ่มบุญพร้อมเขียนแคปชั่นว่ากฐินณวัดสแกร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ จากนั้นทางด้านต๊อดปิติก็ได้โพสต์รูปเช่นกัน โดยเขียนแคปชั่นให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย ณวัดสแกอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ ยอดกฐินรวม สามล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ผมตั้งใจจะมาทอดกฐินที่วัดสแกจากสถานการณ์โควิด เลยทำให้ผมต้องรอร่วม สาม ปี วันนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมตั้งใจ และจะทำต่อไปครับ ขอบคุณครับ งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ ก็ต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ในครั้งนี้ ของนุ่นต๊อด อีกทั้งยังได้เห็นทั้งสองควงแขนออกงานดูแล้วช่างสง่างามจริงๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดังหวยเด็ดของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ